สวัสดีครับ ร้านโฮเฮงแทรคเตอร์มีของเล่นใหม่มานำเสนอนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พาร์ทบวกรุ่นใหม่ของสยามคูโบต้าครับ ได้อุปกรณ์ดันดินหน้าผานสีครับ ยางดีสี่เส้น อุปกรณ์สวยทั้งคู่ครับ ยางสวยทั้งคู่ ยางสวยทั้งสี่เส้นครับ เครื่องดีเกียร์ดีไฮดรอลิกดีครับ วิ่งไม่หอนไม่เห่าครับ หากท่านใดสนใจโทรเบอร์ ศูนย์ หก สี่ สี่ ห้า เจ็ด หก สอง เจ็ด สาม ครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูรอบคันนะครับ ราคาผมก็เปิดอยู่ที่ เก้าหมื่น บาทนะครับ สภาพสวยครับ รุ่นใหม่ล่าสุดของสยามคูโบต้าครับ ยางสวยสี่เส้นครับ สภาพดีครับ ยางดีสวย รถสวยงามครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับ ขายราคา เก้าหมื่น นะครับ รถคันนี้หากท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเราเข้ามานะครับ รถสภาพดีๆ สวยๆ งามๆครับ เหมาะสำหรับทำเกษตรกรครับ ทำไร่ทำนาครับ สวัสดีครับ